สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม bloxfruit นะครับ ต่อกันกับ ep สองครับ คือผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกาะสกายเปียนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ทำตาม เราตอนนี้ผมได้ quest บอสนะครับสองร้อยยี่สิบนะโอ้ยไม่ตัวนี้ไม่ใช่สองร้อยยี่สิบโอ้ยเจอกับตายโอ้โหเกินเกินครับโอ้โหตัวนี้ไม่ใช่สองร้อยยี่สิบครับตัวนี้สองร้อยสามสิบนะครับโอ้โหทำผิดโอ้โหเกือบตายตอนนี้ผมนะครับผมเวลที่สองร้อยยี่สิบนะครับ มาเกาะคุกนะตัวที่เราจะต้องจัดการคือตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ผมว่าไม่ไหวอะตอนนี้ขาดำผมก็มาตัวที่สองร้อยร้อยห้าสิบแล้วนะครับ ผมจะมาฟาร์มดาบเซเบอร์นะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องฟาร์มหรอก <laughs> ใช่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ดาบเซเบอร์เป็นที่เรียบร้อยนะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ คือผมตีโซโล่เลยนะ ไม่ต้องเอารหัสหลักมาช่วย ที่ไม่ต้องเอามาช่วยเนี่ย ก็เพราะว่าผมเอาบอสเชงมาติดกับกำแพง พอติดกับกำแพงนั่นเนี่ยมันก็จะนี่นะครับ อุ๊ย เจอวิธีละ มา เปิดขาไฟเลย มา นี่เพิ่งเปิดขาไฟครั้งแรกนะครับรหัสนี้ แต่หัดก่อนเนี่ยเปิดไปนานแล้ว เตะไปหนึ่งที นี่ลูกเตะมหาปลัย อย่าไป อึบ อึบแช่มันเข้าไปอึบอ่าโดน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 อ่าเยอะเยอะเอาไปเลยเยอะเลยเอาขาดำไปกินสาเปิดขาไฟ โอ้ยเกือบตายออกไปก่อนเลย โอ้ยบอสสู้กันนัวมากลงมาก็เตะไปหนึ่งทีโอ้ยเกือบตายเกือบตายว้า ตายบราเฮ้ยเฮ้ยมีมีมีคนคนหนึ่งอะเฮ้ยดูดิดูมันดิมันจะฆ่าผมไหมเนี่ยมันมันไม่ใช่ผลยางครับมันจะตุ๋ยผมไหมเนี่ยโอ้โหเสียขาไฟฟรีไม่เป็นไรเอาใหม่ได้บอสบอสไปเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเอาดิเอาดิ ฮะอัดคลิปอยู่ อึบ อึบจอด อึบ อึบไปไป อึบนี่ ไปแล้วมา ตึ๊บ อึบโอ้ยเกือบแล้ว เตะไปหนึ่งทีนะคราวนี้นะครับเราจะใช้ดาบเซเบอร์ทำการฟันไปนะครับโอ้ยไม่ไหวยังไงฮึบเอ้าเกือบละคืออันนี้ผมว่าชาติหนึ่งจะทำได้อะอุ้ยเรียบร้อยไม่ชาติหนึ่งครับโอ้โห มาสองร้อยยี่สิบสองนะครับเราไปดูผมฟาร์มเวลจนถึงเวล เออไปถึงเวลสองร้อยสามสิบกันเลยนะครับผมได้ทำการตบบอสดาวาเดนนะครับแบบมัวแต่ตบบอสดาวาเดนนะครับเซิร์ฟนี้ไม่เกิดเบอร์นายเหรอ
ก่อนแล้วก็
ว่านายเป็นเพราะนายเหรอ
สั่งคนงานอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
เป็นเพราะนายเพื่อนเป็นนายเพื่อนเป็นเพราะนายเพื่อน
อย่างนี้ใส่อย่างนี้เหรอหรือใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้
เพราะนายเพื่อนเรียบร้อยครับค่าหัวตึงๆครับ combo combo คนเวลน้อยเพื่อ
เออก็
ตึงๆครับ
มองมีเอากูเอาไปหมดเลย
เรียบร้อย มานะครับเราก็มารับ quest ของบอลพวกนี้ดีกว่านะครับในเมื่อบอสไม่เกิดนี่ ไม่เกิดมาช่างมันเถอะครับ มา ep สองนี้ผมจะเอาให้ ผมไปเกาะต่อไปนะแต่ผมลืมนะครับว่าเกาะต่อไปคือเกาะอะไรลืมแต่ที่รู้มันนะครับผมว่าน่าจะไม่ใช่เกาะ
ก็ให้มันเป็นอย่าง
ถ้าคิดเอาไว้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเกาะเวลสามร้อยเนี่ยผมว่าไปเกาะไหนได้เหรอ ถามว่าไปเกาะไหนได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
แล้วก็โอเค
แต่ว่าตอนนี้ก็ฟาร์มต่อไปนะครับฟาร์มแบบเงียบๆเลยนะจริงๆไม่เงียบหรอก ใช่ไหมโอ๊ยโอ้โหเน็ต ping
อย่างเงี้ยสมมติว่า
เนี่ยขาไฟกำลังมาแล้วครับแต่ผมใช้ขาไฟตอนตีบอสแทนนะครับ
เขาให้กระดาษมาเท่านี้เลย
เพราะรู้สึกว่าขาไฟตีบอสมันง่ายกว่านะไม่ไม่ต้องมาใช้
แล้วอะไรอีกเอาอะไรอีก
อ่าผมใช้ saber แล้วแต่ saber ผมดูดิโหเจ็ดสิบอะน้อยมากแต่ผมก็พยายาม ฟาร์มไปนะครับ คือ skill ต่อไปร้อยยี่สิบห้าแล้วตัวไหนอ่ะอยู่นี่
มีอะไรอีกอะเปิดดูหนังสือ
นะครับฟันฟันฟันมาเข้าไปฟันเรียบร้อย ไปหนึ่งตัวนะครับ ดูนี่มาเลยนะครับนี่
ตั้งแต่อนุบาลแล้วนะ คุยกัน
ไป โอ้โหมีสะเก็ดน้ำแข็ง
ถ้าเกิด
คือเกาะต่อไปที่ผมคิดนะน่าจะเป็นเกาะผมเกาะไปเกาะสกายแล้วแล้วก็ไปเกาะ
ใส่อะไรอะไรเรื่องคืออะไร ถอดรองเท้าไปอย่ามาใส่รองเท้าตรงนี้ไปถอดรองเท้าให้เรียบร้อยขอร้อง
เออเลย ไป ไปเกาะมารินฟอร์ดแล้วแล้วก็ไปอะไรอีกอะ
มานี่ ไปไหนอีก
ตอนนี้เหลือไอ้เกาะไอ้เกาะมนุษย์เนี่ยอะแต่ผมว่าไม่น่าใช่เกาะมนุษย์เนี่ย เฮ้ยจำได้ละผมเริ่มคิดอะไรแล้วละอ๋อโคโลเซียมใช่ไหม โคโลเซียมแน่ๆเลยชัดแล้ว ชัดหลักฐานมันเต็มตา ผมจังพอจำได้เลยฟองเคมเอ็กไอฟองมันก็เวลสามร้อยมันก็อยู่โคโลเซียมนะครับ หลักฐานมันชัดเจนอะ
เอาไหมเคมบิด
เดี๋ยวเอ้ยดูโอเคนะครับฟาร์มยากฟาร์มเย็นจริงๆดาบเซเบอร์
สี่ อันนี้อะไร
ไปฟาร์มต่อไป
เคมบิดอะไรอ๋อจิรายุโอเคนี่เกี่ยวกับเปียโนใส่เข้าไปเลย
ตึ๊บ ผมก็ดอง stat มาถึงเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับผมแบบไม่ได้ดองเยอะมากช่วงนี้
เออเอานี้ก็ได้เอาใบนี้เอาใบนี้
อึ๊บนี่ combo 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 อึ๊บ
โอ้คอลีเลย
โอ้โหนี่ combo แบบเมื่อกี้อะฆ่าคนได้ตึงมาก
เกมบิดเกมบิด
combo combo คนเวลน้อย แบบเวลแค่สองร้อยอะสองร้อยกว่าๆเอง ฆ่าคนแบบอืม combo ผู้เล่นเก่าไงผู้เล่นเก่ามาเล่นเกม ใหม่แบบนี้เล่นแบบเป็นผู้เล่นใหม่ มาฟาร์มยากผมคิดว่าตัดภาพไปเลยดีไหม
อะไรโอริโอ
โอ้ว้าว
กินได้ ของใครอ่ะ
อยู่ไหนละ
ของน้อง
โอเคนะครับ
น้องที่ไหนนี่ไงของคนนี้
ตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาถึงเวลสองร้อยยี่สิบห้าแล้วนะครับ
เออโทรศัพท์มาอยู่ไหนวะไปเอาโทรศัพท์มาดิ
ตอนนี้ผมต้องการที่จะ
ไหน
ฆ่าบอสวาเดนนะครับแต่บอสวาเดนมันก็ไม่ก็โอ้เกิดแล้วพอดีเลย
โทรศัพท์มาอยู่ไหน พอดีเอาโทรศัพท์มาไปหรอใช่
ไม่เอาไปนะ ตอนนี้นะครับบอสวาเดนทำการเกิดพอดีนะครับผมได้ทำการจะไปฆ่าบอสวาเดนนี่นะครับบอสวาเดน
เฮ้ยพอดีหาโทรศัพท์ที่เอาโทรศัพท์
ผมก็ได้ทำการเรียกบอสวาเดนด้วยวิธีนี้ครับ มานี่เออโอ้มานี่มานี่มานี่วาเดนมานี่เร็ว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 ช้าจังเลย
ของยังมาไม่หมดเลย
วาเดนมาเร็วๆหน่อยสิ
ไม่ทำแบบนี้
แล้วก็ล่อมันมาติดตรงนี้นะครับพอล่อมาติดเปิดครับไฟ
เก็บรองเท้าให้เรียบร้อยด้วย
เปี้ยอาจโดนไปหนึ่งที นี่สะเก็ดไฟเอาไปเลยเอาไปเต็มเต็มห้าร้อยเต็มเต็มห้าร้อยไม่พอเอานี้ไปกินด้วย
คู่ให้เข้าของมาม่าด้วยของดาของกวินด้วยทุกคนเลยเก็บให้เรียบร้อย
อึ๊บ มาผล นั่นมาละ อึ๊บมากด
ทำไป
ต่อไปโอ้เพื่อนเอาเลยวันนี้ผมมีเพื่อนมาฟาร์มด้วยนะนี่ไม่รู้จักกันนะเราบังเอิญเจอกันนะ โอ้ยน้องไปไกลเลยเนาะตีนะพาไปหนึ่งที เตะไปอีกหนึ่งทีนี่อุตส่าห์เปิดขาไฟ รับไปเลยรับไปเลยรับไปเลย โอ้อันนั้นเสียงนาฬิกาบ้านผมนะครับ ถามว่าเป็นยังไงเหรอครับมันเป็นนาฬิกาโบราณนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับ โอ้เพื่อนจัดการจัดการมันด้วยใจจ้าโอ้โอ้โอ้เรียบร้อยครับไม่ขอสองร้อยสามสิบเวลได้ปะเนี่ยโอเคนะครับผมจะตัดว่าไปตอนที่ผมนั้น เวลสองร้อยสามสิบนะครับแล้วก็จะได้มาตบบอสอีกตัวหนึ่งนะบอสบอสมันเป็นบอสฟาโรห์อ่ะ ใช่ไหมโอเคตัดภาพกันเลยนะครับอีกอีกสามเวลอ่ะแต่ผมก็ต้องตัดนะเออไปตัดกันเลยดีกว่า let's go สวัสดีตอนนี้นะครับก็
อ๋อก็เหมือนทำเขียน friendship อะตอนมามาตอนเด็กๆก็มีแบบว่าแบบว่า
ผมได้เวลสองร้อยสามสิบแล้วสามารถ รับ quest นี้ได้นะมาสู้กับเชฟวาเดนกันเลยดีกว่า
เราเราจะแบบว่าเราจะจบการศึกษาไปใช่ไหม
วิธีการนะครับคือแบบนี้นะครับ
บางทีเนี่ยเราจะทิ้งขยะเนี่ย
ไปไปหนึ่งทีเรียบร้อย
ก็เขียน friendship ให้กันอะเพื่อนก็จะมีอะไรให้ให้เราเขียน
แล้วก็มาทางนี้นะครับรอให้เชฟวาเดนมานะครับพอรอเชฟวาเดนมาแล้วนะครับก็ทำการฟันมันนะครับ
เดี๋ยวนี้เด็กๆไม่ต้องอะไรกันแล้วสนิทกันก็ มีไอจีมีเฟซบุ๊กกันสมัยก่อนมาม่าน่ะ
ฟันแบบนี้โอ้มันก็ทำอะไรผมไม่ได้นะครับผมเสร็จโจรเลยนี่คือสูตรการทำนะครับผมไปผมทำมากับบอสแชงนะครับบอสแชงผมก็ทำนะ อ่าจัดการไปแต่ผมจะไม่ใช้ skill X นะ skill X มันทำให้บอสเด้งนะ พอมันบอสเด้งมันก็จะแบบ มันจะไม่ดีอ่ะเออใช่มันจะไม่ดีอ่ะตอนนี้ฟันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ไม่รู้เลือดบอสเลือดบอสยังไม่ขึ้นหลอดนะครับไวมากช้ามากนะครับแต่ปกติมันจะช้ากว่านี้นะถ้าไม่ลากบอสมาติดกับกำแพงมันแบบอาจจะต้องถอยแล้วก็แดดเยอะและ energy อาจจะหมดได้นะครับ มันก็เลยง่ายมากนะครับที่ผมไม่ใช้ skill Z ก็รู้นะครับมันเด้งนะครับผม skill ไหนที่มันเด้งผมจะไม่ใช้นะครับ เออก็ฟันต่อไป ตอนนี้บอสมันใกล้ตายยังเนี่ย damage ต้องสองพันสี่แล้วอะ เฮ้ยบอสบอสเท่าไหร่อะโหเลือดใกล้ตายแต่ผมว่ายังไม่ใกล้ตายของมันนะ แบบคนเวลน้อยมันก็น่าจะแช่เอาเรียบร้อยมานะครับโอเคก็จบ อี พี นี้อย่างสวยงามนะครับเราต่อ อี พี สามได้เลย อี พี สามผมจะไปโลกสามให้ได้เลยเนี่ย อี พี สามผมท่านผู้ชมจะเห็นผมทำ quest ไปโลกสามเอ้ยโลกสองนะครับโอเคแล้วไว้เจอกันที่โลกสองนะครับ bye bye อี พี สามนะเชื่อใจผมได้เชื่อใจผมซะมองไปที่ตาผม โอเคจบ